โอ้ยได้น้ำแล้วเนี่ย ได้ถูกโป๊กเลยน้ำ เดี๋ยวโชคกินมาน้ำมันเมา
กินเลย
เดี๋ยวทำไม เดี๋ยวไปจูดกันทุกคน
โอ้ย นกด้านวันนี้ได้หลายบ้องเลยนะ
ไอ้นี่รวบทีเดียวตาตั้งแต่นี้ จอยแล้วจอยแล้ว
ไม่จบนานเลยก็ต้องซ้ำ
ไม่ต้องเก๊
โอ้ สวัสดีพี่โก้
ครับพี่ครับ
นี่โอ้ดู
นี่ได้มาที่ยาบอกแล้วนี่
ได้มากี่บอกแล้วพี่โก้
นี่ฮะบอก วิธีบานๆของคนปากพนังครับคือทำน้ำว่านจากน้ำส้มจากแต่แถวนี้ก็จะทำเกี่ยวกับ น้ำตาลจาก ครับ ส่วนตรงนี้ก็คือซี่ปลาดความนะครับของน้องเชยครับ ก็ เคยชอบวิธีบานๆแบบนี้นะครับ
วิธีการจิ้มนะครับถ้าเราจุ่มนึงเราดู
พอเพียงนี่ก็มีว่ามันล้าว่ามันเทนะนึ่งไส้ลงไปนะ
มือรุดเลย ว่ามันเตะแล้วนะใช่นะไอ้ยา
ซึ่งเอามาตักกินจากน้อยได้
ว่าหยวกหยวกเละ เอวหนวดเอวไปก่อนนะ
ยกวันนั้นไม่ทำเพื่อโต้ละตั้ง
โซ่หมดแล้ว
เขาเลี้ยงแพะไว้กินใบไม้เสร็จเลือดแต่กิ่งไม้ก็เอามาทำไม้คูนเข้าไป ใส่น้ำส้มลงไป
อย่าให้มันขึ้นหมด
นะ
อย่าให้มันขึ้นอย่าให้มันจะอย่าให้มันขึ้นมันถ้าว่าเราไม่ใช่น้ำส้มมันจะขึ้นนะ มันจะขึ้นเป็นเมือกขึ้นนั่นน่ะ แต่ใส่นิดเดียวยอดนิดเดียว
ฮะจิ้มเลย ถ้าหลุดจากป้านะ
แต่เห็นแล้วแบบนี้นักเมื่อแล้วนี่แต่ก็น้าไปทดลองจะนักแล้ว โอ้ยพอได้วันแรกแต่พี่นี่คุยเราได้เป็นเดือนแล้ว
แม่เอ้ย
นี่เอ้ย ทำจนเจอได้เฟ้นหนึ่งแล้วเราแต่ว่านี้มาต่อได้
มาทำเพื่อนี่
เราเมื่อต้นจ้างไอ้ผมมาแบกบอกตานยาย
แล้วแบกแล้วนู่ใส่น้ำกันเลยนู่น้ำจากนู่เอาไปรับเลยจะแบกไปแบกมาอยู่ก็ได้ตรึกแล้ว
เราไม่โซ่เนตไม่ใช่อย่างเดียว
อ๋อมันต้องแน่เลย เดี๋ยวไปช่วยเป็ดก่อนเป็ดตกน้ำ นี่ลงตกน้ำไงตกเป็ด โอ้หนูเป็ดตกน้ำโขลกเติบช่วยตาช่วยตา โอ้ยช่วยเป็ดตกน้ำ บรรยากาศที่ร่มรื่นชื่นมื่นในหัวใจกว่านี้ป่าจากกว่านี้โปไป เดินในนี้อยู่ได้ทั้งวัน ลม ถึงข้างนอกร้อนปื้นในนี้ก็ร่ม ทีนี้น่าลงดักวนปลาหม้อปลานิลน่าลุย
นี้ เราจะอยู่ด้วยกัน ในวันที่
บรรยากาศบายมากับในความที่ ปากพนัง เราไปอยู่ได้เป็นวันๆครับเป็นหนังใต้โป๊ไปเป็นหนังแหล่โอ้ยมันช่วยอามครับมันบ่ายใจอันทีวันนี้มันเป็นทีดี บายเป็นลมพัดแป้วนอนบนน้ำอ่ะ